วันพุธที่ 8 กันยายนนี้ ช่องส่องผี พบกับ
ดวงจิตดวงวิญญาณที่เห็นนะครับที่พี่เจมส์ถ่ายอยู่เนี่ยท่านเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
เป็นผู้หญิงค่ะ
ผมอยากตามเรื่อง นางนาค ตลิ่งชัน ที่เรือที่พี่เจมส์ถ่ายที่เรา ถ่ายท่านเห็นเนี่ยชื่อว่าแม่หวาน
ค่ะ
แม่นาคคลองบางระมาด
คุณผู้ชมครับวัดจำปาแห่งนี้ผมได้คุยกับ พระอาจารย์สยามนั้นท่านเป็นเจ้าอาวาสท่านบอกว่าที่เนี่ยอดีตคือเป็นสำนักตักกศิลา
บ่อน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สุข
ด้านหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบ่อน้ำมนต์เลยครับเกจิอาจารย์หลายๆรูปจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพต้องมาที่เนี่ย
บ่อน้ำมนต์นี่เป็นของอดีตพระเกจิดังมาก คือหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
เป็นไงบ้างเรนนี่
ค่ะ มีบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านนั่งกำกับพิธีกรรมสี่มุมค่ะ ไม่รู้ท่านนั่งกันแบบไหนอ่ะแต่หนูเห็น จะมี1 2 3 4แล้วก็มีหลวงปู่สุขนั่งอยู่ตรงกลาง
เฮ้ย
สัมผัสความหลอนพร้อมบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่องส่องผี พุธนี้ 20:15 ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก อยากเจอผีจังๆ มีไหมแถวนี้ อยากเจอวิญญาณดีแถวนี้มีไหมเอ่ย ผีจะมีจริงหรือไม่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่กฎแห่งกรรมนั้นมีจริง และหนึ่งดวงจิตไม่ได้จบเพียงแค่ความตาย พุธนี้ 20:15 ห้ามพลาด